สวัสดีครับพี่น้องท่านผู้ชมเสาร์วันนี้เป็นเสาร์วันเสาร์ที่สิบสี่ เดี๋ยวผมยัง เสาร์วันเสาร์ที่สิบสี่ เดือนพฤษภาคม พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับตอนนี้เขามาส้น มันนี้คุณผู้ชมมาตลาดนัดโคกระเบือชมพู่บุตรหรือตลาดหนองแกอำเภอเมืองจังหวัดเลยครับ ตอนนี้เขามาส้นง่วงงามครับเดี๋ยวนำเรื่องราคาง่วงงามให้พี่น้องฟังกัน
เดี๋ยว ไปซื้อขายมาแล้ว
นะพี่น้องชมบรรยากาศง่วงงามกันครับ แม่นี่ครับแม่ลูก ของของเสียบี้เพิ่น ขายแล้วครับเสียบี้ขายแล้วก็แสนสองหมื่นห้าพัน แสนสองหมื่นห้าพันครับ เป็นได้ก็ไล่ไปแล้วครับ เออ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 นั่นล่ะเสียเอ้ยไปกันแล้ว เอาลูกกับมุ่นมุ่น เพิ่นขายแล้วครับของเสียบี้เพิ่น ขายไปเท่าไหร่เสียวกัน
แสนกว่าเนี่ย
อืม มันหมันมันหมันเสียขออนุญาตยัง ลูกสวัสดีครับ
ครับครับ
เปิดเท่าไหร่ครับนี่
ฮะ
อยากได้เท่าไหร่
อันเจ็ดหมื่นสอง
เจ็ดหมื่นสองลูกไผ่มัน
รู้หูกันเขาจำว่าได้
อืม เจ็ดหมื่นสองครับ เจ็ดหมื่นสองพัน เจ็ดหมื่นสองครับร้อยสี่สิบบวก
แม่มันกระเตื้องหลับ
เสื้อพอไหนครับ
ไป ไปไปรถ
ครับผม ต่อรองหน่อยนะพ่อลุง
เออ
ฝากเบอร์โทรหนะครับ
เออ
อืม
อ่ะ
ศูนย์เก้าสี่ สามแปดเจ็ด สามสามสี่สี่ครับจากไสพอ
ยโสครับ
ยะโสมันหมานะครับเด้อ โอ้ลูกละโอ้ ใหญ่งามอีกแล้วนี่เปิดเท่าไรลูก
เปิดสิบสองหาค่ะพ่อ
หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน
ลูกซีไว้
ลูกลูกสี่ใบผสมไปลูก
บอค่ะ
อืม
เป็นตัดมาแล้ว
เป็นสันมาแล้วเนาะ สูงร้อยเท่าไหร่ ร้อยสี่สิบเอ็ดครับ งาม อืม ต่อรองหน่อยเนาะลูก
ตอนแรกไหน
ฝากเบอร์โทรลูก
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
เก้าหกสาม
เก้าหกสาม
ศูนย์หนึ่งหกแปด
ศูนย์หนึ่งหกแปด
ค่ะ
ทองรักฟาร์ม
ทองรักฟาร์มร้อยเอ็ดค่ะ
ร้อยเอ็ดครับผมมันมันลูกมันมัน อันนี้เราขายไปลูกดิ
ขายค่ะ
เท่าไหร่เนี่ย
สี่หมื่นสามค่ะ
สี่หมื่นสาม
ค่ะ
ผสมพันธุ์ได้ไป
บอค่ะเป็นว่าครู
โอ้
อ่อนด้วยค่ะพ่อ
โอ้โอ้ สี่หมื่นสามต่อ ต่อรองไหนเนาะหล่ะเนาะ
จ้า
เบอร์โทรน้ำข้องหลักปะ
ค่ะ
เอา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 มันมันนะลูกเด้อ มันมันเดี๋ยวพอยางก่อน
สิบสองหา
โอ้แดงตรงสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
เปิดไลฟ์ไปได้แล้วครับนี่
เปิดไว้สี่สิบห้าครับ
สี่หมื่นห้าผสมไป
ท้องว่างครับหัวตะแยกลูก
โอ้สี่หมื่นห้า
พร้อมผสมครับ
สูงร้อยสี่สิบบวกครับ สีแดงอมตรงเลย
ครับผม
ต่อรองได้นะครับ
ครับผมต่อรองได้ครับ
ฝากเบอร์โทรเนี่ย
ศูนย์แปดศูนย์ครับ
ศูนย์แปดศูนย์
เจ็ดสี่สอง
เจ็ดสี่สอง
แปดเก้าห้าเจ็ดครับ
แปดเก้าห้าเจ็ดจากไสครับ
ผมห้อยท่งสวัสดิ์บุรีครับ
ห้อยทบสวัสดิ์บุรีครับงามอยู่ครับ
เบิ้งหางเบิ้ง
อืม
แข้งขาเบิ้งหน้าตาเบิ้งครับ
อืมพูดครับ
มันมันห้อนหางอยู่มัน
ครับผม
ใต้หางใต้
ขายกันขายเมื่อไรลูกมันน่ะ
ขายตรงนี้แหละครับ
โอ้
มันเป็นลูกตัวผู้นะครับ
โอ้ เอามันมาเด้อเด้อ
ครับผม
โอ้สวัสดีครับเปิดไลฟ์ไปได้ลูกเนี่ย
แปดสิบครับ
แปด
แม่ลูกแม่ท้อง
แม่ท้องไผ่
ท้องของพี่โก้ครับ
ท้องวิโก้พันรอบไปลูก
สามเดือน
จักเดือน
ประกันท้องครับ
ประกันท้องแล้วบ่
ตรวจเรียบร้อยแล้ว
โอ้สูงสูงร้อยเท่าไหร่ สี่สิบห้าบวก ลูกผูวะ
แม่นครับ
ลูกมันลูกไผ่ลูกผู
ลูกซีไว้ครับ
ลูกที่ว่า
ลูกซีไว้ อันนี้ลูกแรกลูกสอง
อืมครับผม ประกันท้องประกันทุกแนวเนาะล่ะเนาะ
แม่นครับมีมีมีตำหนินมจริงครับ
โอ้นมจริงเพิ่นบ่วางบ่บ่ใครถือดอก
ครับ
ขึ้นเนื้อพุ่ม
ห้องบ่หลายหรอกครับอยากขาย
ครับ
ห้องแปดหมื่นหนึ่ง
เออ ต่อรองได้ลูกเอาฝากเบอร์โทรได้ลูก
ศูนย์เก้าแปดครับ
ศูนย์เก้าแปด
หกศูนย์หกศูนย์
หกศูนย์หกศูนย์
ห้าแปดสาม
ห้าแปดสาม จากไสลูก
จากสีเหลียดครับ
จากสีสุนมันหมานั่นแหละเด้อขอบคุณขอบคุณ
ขอบคุณครับ
อาเดียวบ่นี่ เปิดเท่าไหร่ล่ะ เก้าสิบลูกไผ โอ้เปิดไปเก้าหมื่นครับ สูงร้อยเท่าไหร่ครับ ฮะ ร้อยสี่สิบเจ็ด โอ้ แดง ต่อรองได้ด้วยเอาฝากเบอร์โทรได้อ่ะ ศูนย์แปดสอง หนึ่งสี่หนึ่ง แปดหนึ่งแปดสามจากไสอ่ะ ครับผมเอามันมาเด้ออ่ะเด้อขอบคุณครับขอบคุณครับ สวัสดีอ่ะเปิดเท่าไหร่ครับแม่ลูก
ว่าเอาค่ะน่าสิเอาไปเลี้ยง
ขายขายแล้วบ่ลุง ขายหลายปานใดครับ
เจ้าเราเห็นเราบ่กล้าต่อผมมา
แสนหนึ่งหมื่นสองพันลูกไผลูกมัน
ลูกสติงเล่
อืม แสนหนึ่งหมื่นสองพันครับ ขายแล้วครับ พอลุงสวัสดีครับ ได้จักโตลงมือนี่ อืม ขายแล้วครับแสนหนึ่งหมื่นตัว
ตัวแม่แดงนี่ แสนเนี่ยใส่
บัดดีอ่ะเปิดเท่าไหร่ครับ
เปิดสิบสองครับ
แสนสอง
ครับ
ลูกไผ
ลูกของอัน สามหนึ่งครับ
อืมเคเอ็ม
เชฟสามหนึ่ง
แม่มันสูงเท่าไหร่ครับ
แม่มันสูงมันจะได้สี่สิบห้าบวกก็บอกครับ
ครับผม
แม่สมบักกันซีไว้หนึ่งหนึ่งหกที่เขาแปดเดือนนะวันที่ยี่สิบห้า
โอ้โอ้ประกันท้องหมด
เต็มแปดเดือนประกันท้องครับ
ประกันทุกอย่าง
ครับประกันทุกอย่าง ของแกนเจ้าพันล้านครับแม่ลูก
ครับผม
แสนสอง
แสนสองเอา
ตัวนี้สิบเอ็ดครับแสนเอ็ดตัวนี้
ไหน
พี่โลน
อีหล่น
ตัวแรก
ลูกไผอีหล่น
ยี่ลูกจักลูกไผพอกับแม่มันสมกันนั่นแหละ
เออเออมันต้องมีจักมีลูกเนาะ
แต่ว่ามันจะออกลูกด้วยป่ะนี่
แต่จักเดือนแล้วมันพอลูก
ไว้แปดเดือนนี่แหละ
โอ้
ออกวันที่หกมิถุนาครับนี่
อืม นี่
กาเลสหกแปด
แต่กินน้องมันพุ่นแล้วเนาะ
ได้กินน้องครับประกัน
เออเออเออประกันของหมด
ออกเพศเมียครับแยกเพศพร้อมนี่
แยกเพศให้พร้อมอ้าว
สมยี่สิบเจ็ดสิงหาออกวันที่หกมิถุนา
ครับผม ต่อต่อรองไหนทั้ง
ของแท้ พอเราได้ครับสิบเอ็ดครับ
อีกสูตรนะครับ ฝากเบอร์โทรนะครับ
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
เก้าหกหนึ่ง
เก้าหกหนึ่ง
แปดสี่หนึ่งเก้า
แปดสี่หนึ่งเก้าจากไสครับ
จากกุดชุ่มครับจันทร์พันล้านเบอร์กองปราบจบ
เบอร์เบอร์จันพันล้านเบอร์กองปราบ
ครับผม
ครับมันมานะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผมโชคดีสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้เธอเลิศเปิดเท่าไหร่อ่ะนี่
เปิดกันเจ็ดหมื่นเจ็ดครับ
เจ็ดหมื่นเจ็ด
ท้องแล้วเจ็ดเดือน
เจ็ดเดือนผสมไผ่
เคหกแปดครับ
เค เอฟ หกแปด รับประกัน
รับประกันล้านเปอร์เซ็นต์ครับ
ล้านเปอร์เซ็นต์ สูงร้อยเท่าไหร่
ก็หกสิบกว่า
หกสิบบวกคุณละครับ อืม ประกันท้องครับ โอ้สูงยาวใหญ่
บาทเจ็ดเก้า
ครับผม บาซินเฮือเขากระทบ กระทบบนเฮือบาซิน
หกแน่
ต่อรองได้ฝากเบอร์โทรได้อ่ะ
ศูนย์เก้าห้าครับ
ศูนย์เก้าห้า
หนึ่งหกสาม
หนึ่งหกสาม
แปดสี่สามหนึ่ง
แปดสี่สามหนึ่งจากไสครับ
จาก สีสมเด็จเลยครับ
อ่ามันมาเด้อลาเด้อขอบคุณครับขอบคุณครับ สวัสดีครับอาเปิดเท่าไหร่ล่ะนี่
ตัวนี้เปิดแสนหาหาพันครับ
แสนห้าพันลูกไผ่
ลูกอ่ะ แจ็คพอต
แจ็คพอต แสนห้าพัน
นิดเดียวนิดเดียวลูกจะเข้ากัน
แสนห้าแม่นผสมอีกไป ลูกแม่นผสแม่นผสม
ครับ ลูกยังกินนม
แสนห้าพัน แม่มันสูงร้อยเท่าไหร่
ร้อยสี่สิบสอง
ร้อยสี่สิบสอง สีแดงลูกกับง่ายนี่ครับ ต่อรองได้นะลูก
ได้ครับผม
ฝากเบอร์โทรได้ล่ะ
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
หนึ่งเจ็ดหนึ่ง
หนึ่งเจ็ดหนึ่ง
ห้าสองหนึ่งสี่
ห้าสองหนึ่งสี่จากไสล่ะ
ยุคกาฬสินธุ์ครับ
เอามันมาได้ล่ะเด้อขอบคุณครับขอบคุณครับ สวัสดีครับพ่อลุงเอาเอามาจากโตครับบุญ
มาสองครับ
นี่แม่ลูกบ่นี่เปิดเท่าไหร่นี่บาท
สิบเจ็ดห้าครับ
หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน
ครับ
ลูกไผ่มันคือจะ
สีไว้ครับ
โอ้หนาเหลือเกิน
ใบไม่หลอดพร้อม แม่ใส่เอฟสามหนึ่งแล้ว
จักเดือนเหรอพ่อลุง
ครับสามสิบปีหน้าครับ
โอ้มีหน้าเมษาพฤษภา
ครับพระท่านโดนดอก
พระท่านโดน
พระท่านหัวจักก็ได้ประกันนี่
สูงร้อยเท่าไหร่วะนี่ ห้าสิบ
แต่ว่าเจ๊เดียวที่ขายไป
โอ้ โอ้ เออเลยเลย ต่อรองหน่อยนะพ่อลุง
ร้อยต่อได้ยังมือ
เออฝากเบอร์โทรได้พ่อลุง
ศูนย์หกสี่
ศูนย์หกสี่
ศูนย์ศูนย์หก
ศูนย์ศูนย์หก
หกสองหกสาม
หกสองหกสามจากไสพ่อลุง
ครับพอดอกม่วงครับบัตรมีธนาคารครับ
บ้านมีสารคามเอามันหมานของขอบคุณครับ แดงๆเป็นของเจ้าวะดิ ลูกหลาน ของไผของเจ้าบ่ เปิดเท่าไรล่ะ
สิบหกค่ะ
เปิดแสนหกหมื่น ลูกไผล่ะ เค เอฟ แปด
พ่อสวัสดีครับ
สวัสดีครับได้ไหม
ว่าท่านได้อยู่พ่อ
เออ
ตัวหนึ่งเป็นตัวทองบ่ทองซ้ำ
อืม
บ้านเฮาฝนตกบ่พ่อ
พอดพอดพอดพอลิ้นลิ้นนี่แหละ
พอลินดินสิ
เออ อืม
บ่มีนมบ่
ต่อรองไหนเนาะลูก
ต่อรองได้ค่ะ
ผสมไป
ผสมหุดตันไว้ค่ะ
หุดตันจักเดือนล่ะ
วันที่ยี่สิบสองพันหรอกค่ะ
โอ้วัฒตรวจแล้วเนาะ
ตรวจมาทางไหนก็ต้องผ่านหลอด
โอ้โอ้โอ้ฝากเบอร์โทรนี่ล่ะ
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
หนึ่งหกเจ็ด
หนึ่งหกเจ็ด
สี่เก้าห้าสี่
สี่เก้าห้าสี่จากไสล่ะ ทวัดบุรีว่านำกันก็พอลุงแม่นบ่พอลุงมาจากไสก็กัน
มาจากมันมี
โอ้โอ้โอ้สารคามนะว่ากันพอลุงเอา มันมาเด้อเด้อขอบคุณครับขอบคุณครับ เดี๋ยวตัวนี้เพียนี่
มักตัวนี้ครับ
นี่ที่แม่มันน่ะ
แม่ลูกโนเบิลครับ
ใส่ละเจ้าของเพิ่น
นี่ครับเจ้าของ
ห้องตัวไหนครับนี่
เปิด
เก้าคนละครับ เก้า ห้าเก้าว้า พอฟังอยู่หาเก้าต่อรองหน่อยที่เก้าเนาะ
ลูกโนเบิลนี่พ่อมีใบเกิดพ่อ
อืม
ให้พี่น้องเบิ่งกันหน่อย
อืม โน่เบิล
ครับ
นี่ใบเกิดพ่อ เอา หาเก้าราคากับพ่อ ปัดพ่อพาอยู่
เดือนกว่า
เออ อันนั้นแม่นบ่ครับ แม่นบ่น่ะ อ๋อ
อันนั้นของจอจอ
ฝากเบอร์โทรว่าอ่ะ
ศูนย์เก้าสองครับ
ศูนย์เก้าสอง
เจ็ดหกเจ็ด
เจ็ดหกเจ็ด
ศูนย์สี่เก้าห้า
ศูนย์สี่เก้าห้า จากไสครับ
จากพ้นท้องครับ
โพนทองครับผมเอาห้อยครับผม อ่าเปิดเท่าไหร่นี่
โอ้ยแสนเท่าไหร่
โอ้ถามแล้วถามแล้วล้นถามแล้วนี่ยุดกับชุดนี้ไปไหน
แม่ดูขายไหม
ครับอาชีพได้ห้อยผู้คนมาซื้อก็ได้ขาย เอาย่างย่างแน่ครับไปว่าไดได้ทางนี่ ขออภัยเด้อครับเด้อย่างยากจังหน่อย ไปบ่รอดแล้วขีดตมไหลครับ เอาสำหรับชนงามฝากตอนพี่น้องซ้ำนี่ครับขอกล่าวเข้ามาสบายดี